กิจกรรมบริษัทสร้างการดีเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมของโครงการโรงเรียนสุจริต ซึ่งเป็นการปลูกฝังให้นักเรียนเกิดคุณลักษณะ ห้า ประการของโรงเรียนสุจริตดังนี้ค่ะ หนึ่ง ทักษะกระบวนการคิด สอง มีวินัย สาม ซื่อสัตย์สุจริต สี่ อยู่อย่างพอเพียง และ ห้า มีจิตสาธารณะค่ะ เป็นกิจกรรมที่ต่อยอดจากโครงงานอาชีพ ให้นักเรียนเนี่ยมีรายได้ระหว่างเรียน และเป็นการพัฒนาเด็กๆของพวกเราเนี่ยให้ไปสู่นักธุรกิจน้อยในอนาคตค่ะ วัตถุประสงค์ของโครงการนะคะ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนมีความรู้เกี่ยวกับการดำเนินกิจกรรมบริษัทสร้างการดี สอง เพื่อให้นักเรียนมีทักษะการบริหารจัดการกิจกรรมบริษัทสร้างการดี สาม เพื่อให้นักเรียนมีเจตคติที่ดีต่อกิจกรรมบริษัทสร้างการดี สี่ เพื่อให้นักเรียนมีคุณลักษณะ ห้า ประการของเรียนสุจริตค่ะ และ ห้า เพื่อให้นักเรียนคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน ก่อนที่เราจะจัดตั้งเป็นรูปแบบของบริษัทได้นะคะ ท่านจะต้องมีเลขที่จดทะเบียนบริษัทสร้างการดีซะก่อน ซึ่งสำนักงานเขตพื้นที่ของเราเนี่ยจะให้ท่านกำหนดโดยการใช้เลขสิบหลักของโรงเรียน ทับปีพศที่ท่านเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ หลังจากที่เรามีการจดทะเบียนแล้วนะคะ เลขที่จดทะเบียนของเราปุ๊บ เราจะต้องมีการติดตั้งป้าย โดยป้ายนั้นจะกำหนดขนาดที่ แปดสิบ เซนติเมตร คูณ หนึ่งร้อยสามสิบ เซนติเมตรค่ะ โดยติดตั้งบริเวณด้านหน้าสำนักงานของบริษัท หรือในที่ที่เหมาะสมค่ะ ซึ่งรายละเอียดทั้งหมดนะคะ ท่านสามารถศึกษาได้จากบทเรียนออนไลน์ของเราโครงการโรงเรียนสุจริตค่ะ